สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย อดีตกสม.โต้กลับลั่นพ่นสีใส่ป้ายตำรวจยังไม่ร้ายแรงเท่าประชาชน ถูกพ่นสารเคมีใส่หน้าตาปาก โดยเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2563 นางอังคณา นีละไพจิตร อดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้โพสต์ข้อความทาง Facebook แสดงความเห็นถึงกรณีการสลายการชุมนุมของคณะราษฎรโดยได้ระบุว่า วันนี้หลังทราบผลการตรวจสอบน้ำสีม่วงที่ตำรวจใช้ฉีดใส่ผู้ชุมนุมที่บริเวณหน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนทำให้ไม่แปลกใจที่อาการแสบตา แสบจมูกจนถึงปอดถึงทุเลาช้า เลยกลับมาดูคลิปที่ตำรวจฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมในช่วงตั้งแต่ประมาณ 14 นาฬิกาที่ตัวเองเคยโดนเต็มๆหลายระลอกทั้งที่พยายามช่วยผู้ชุมนุมเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่จัดสถานที่ให้ประชาชนได้ร่วมลุ้นการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนในสภา ตำรวจระดับสูงหลายนายที่คอยบัญชาการก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ งานนี้บอกได้เลยว่าตำรวจไม่ปฏิบัติตามหลักสากล เพราะสถานการณ์ขณะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดน้ำผสมสารเคมีใส่ประชาชน ขอขอบคุณอย่างสูงต่อทีมการ์ดที่ช่วยดูแลปกป้องตอนที่ตำรวจฉีดสารเคมีใส่ และหากมีโอกาสจะไปขอบคุณด้วยตัวเองนะคะ ฝากถึงผู้ชุมนุมที่ยังมีอาการแสบตา แนะนำให้ล้างตาด้วยน้ำเกลือหรือนอร์มอลสไลน์และประคบเย็นนะคะ หากใครยังมีอาการแสบปอดหรือแสบจมูก ควรพบแพทย์ หรือควรใช้ยาพ่นจมูก หรือปอดจะช่วยได้มากค่ะ ทางนี้ยังไม่ทราบว่าในระยะยาวสารเคมีเหล่านี้จะยังตกค้างในร่างกายหรือไม่ และจะสามารถสะสมในร่างกายนานแค่ไหน ที่สำคัญ ใครจะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น พ่นสีใส่ป้ายยังไม่ร้ายแรงเท่ากับที่ประชาชนถูกพ่นสารเคมีใส่หน้าใส่ตาใส่ปากนะคะ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนสั่งโคตรเลวโคตรอุบาท เก่งแต่ทำร้ายประชาชน รัฐบาลชุดนี้จังไรสุดแล้ว มันกล้าทำทุกอย่างเพื่อมันจะรักษาอำนาจของมันคงอยู่ สลิ่มไม่ต้องมาดิ้นคอมเมนต์กูนะ แถมด่าให้ด้วย คนมันจังไรไม่มีความเมตตา ขอให้เวรกรรมตามครอบครัวมันบ้าง รู้ว่าสารพิษ คุณก็ยังใส่ลงไปได้ คุณก็ลองเอามาราดตัวคุณดูสิ มันเล่นสารพิษเลยเหรอเนี่ย เห็นในเฟซบางคนแขนขาเนื้อตัวพุพองเป็นหนองน้ำเหลืองไหลเยิ้มเลย การกระทำของพวกนี้ไม่มีเลือดมนุษย์อยู่ในตัวพวกมันเลย นรกส่งมาเกิด เดี๋ยวมันก็รับกรรมไม่นานคอยดู พวกสั่งฆ่าประชาชนปี 53 และเป็นไงล่ะ หายไปพร้อมกับซากศพประชาชน แบบนี้เรียกหลักสากลหรือว่าหลักสารเลวกันแน่ สลิมบอกว่าไม่ร้ายแรงไม่ตายหรอก แค่สาดสีพ่นคำจับจ้วงใส่หน้าสตช.ร้ายแรงกว่าเยอะ ความคิดของคนที่รักสถาบัน แต่ไม่นึกถึงความเป็นคนเลย ดูจากน้ำอันตรายมากนะ เป็นยางสีรุ้งเหมือนสารเคมีเลย นานาชาติต้องเห็นความระยำที่พวกมันทำกับประชาชนไม่มีทั่วโลกเขาทำกันหรอก หลักสากลคือใช้ขว้าง ขนาดฮ่องกงที่ว่าโหดขอโทษ ยังไม่ใช้วิธีต่ำช้าแบบนี้กับนักศึกษา เรียนผู้บังคับบัญชาขอแนะนำก่อนฉีดใส่ผู้ชุมนุมช่วยทดสอบด้วยการฉีดใส่ตัวเองก่อนนะ หากทำลูกเขาเป็นอะไรไป เรื่องไม่จบง่ายๆแน่ สาดสีใส่ป้ายสตช.ออกหมายจับอย่างไว แต่ยิงกลุ่มราษฎรตีมึนแถจนสีข้างถลอก เพื่อไม่ให้พวกตัวเองมีความผิด นี่คือความระยำของผู้ที่อ้างตนว่า รักและปกป้องสถาบัน ไปเอาป้ายที่สถานีตำรวจออกซะที่เขียนว่าเพื่อประชาชน แค่น้ำก็แย่แล้วนะ จะใส่สารเคมีหรือแก๊สน้ำตาไปทำไม คิดจะสังหารประชาชนเชียวหรือ ไอ้คนที่สั่งนั้นเลวชาติที่สุดเลย กรรมมีจริงนะ ยุ่งแล้วงานนี้สสสวีเดน ตั้งคำถามต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ หาทางป้องกันความรุนแรงต่อกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยในไทย โดยสสพรรคสังคมนิยมประชาธิปไตยได้ตั้งคำถามต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสวีเดน ถึงหนทางที่สวีเดนและสหภาพยุโรปจะออกมาตอบรับและช่วยหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดความรุนแรง รวมไปถึงสนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในไทย หลังคนไทยในสวีเดนร้องขอความช่วยเหลือโดยเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าเว็บไซต์ riksdagen.se สมาชิกรัฐสภาสวีเดน โอเลโทเรล พรรคสังคมนิยมประชาธิปไตย ได้ตั้งคำถามต่อ แอนลิน รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศว่ามีหนทางใดบ้าง ที่รัฐมนตรีจะทำให้ทางประเทศสวีเดนและสหภาพยุโรปออกมาตอบรับและช่วยหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดความรุนแรงรวมไปถึงสนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย โดยโอเล่โทเรลระบุด้วยว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเราได้เห็นการชุมนุมใหญ่และสันติหลายครั้งหลายคราในหลายๆเมืองทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการชุมนุมเริ่มจากนักเรียนออกมาชุมนุมเรียกร้องและตั้งคำถามกับระบอบเผด็จการในระบบการศึกษาและจากนั้นการชุมนุมก็ยกระดับเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยและการแก้ไขรัฐธรรมนูญภาพของเยาวชนในชุดนักเรียนที่เผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มียุทโธปกรณ์ครบมือสร้างความน่ากังวลใจยิ่งหลังจากการเกิดรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าและครั้งล่าสุดปีพ.ศ. 2557 ทหารเข้ามายึดอำนาจและมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งนั่นทำให้พรรคการเมืองต่างอยู่ในการกำกับและควบคุมของทหารเป็นการเปิดช่องว่างให้รัฐบาลทหารใช้อำนาจในทางอ้อมยุบพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามอย่างเช่นพรรคอนาคตใหม่ กลุ่มเรียกร้องด้านสิทธิมนุษยชนอย่าง Civil Rights Defender รายงานว่า กลุ่มผู้ที่เห็นต่างที่ลี้ภัยออกนอกประเทศถูกลักพาตัว และถูกพบเป็นศพ ถูกฆาตกรรม แม้ว่าทางรัฐจะทั้งข่มขู่ และมีการจับกุมผู้ประท้วง รวมไปถึงการใช้พระราชบัญญัติฉุกเฉิน การชุมนุมประท้วงอย่างสันติก็ยังคงดำเนินต่อไป ผู้ชุมนุมออกมาเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเรียกร้องให้ทหารและสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมือง ท้ายที่สุดพระราชบัญญัติฉุกเฉินได้ยกเลิกไป เพราะว่ากลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การประท้วงมีการขยายตัวขึ้น แต่ทว่าตอนนี้มีความกังวลว่าทางรัฐบาลทหาร จะใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม และมีสัญญาณว่าทางรัฐสนับสนุนกลุ่มหัวรุนแรงเข้าไปทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุม และนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม ประชาคมโลกจึงควรจับตามองกับสิ่งที่เกิดขึ้น และสำคัญไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ผู้ที่มาชุมนุมอย่างสันตินั้นไม่ควรได้รับการทำร้าย หรือถูกคุกคาม ตัวแทนจากนานาประเทศที่เป็นสมาชิกภาพของสหภาพยุโรปควรจะออกมาแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนทางหนึ่งในการลดความขัดแย้งลงได้ โดยในจดหมายระบุว่าถามไว้เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2563 และจะได้รับคำตอบภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2563 ไม่เกินเวลา 12 นาฬิกา สำหรับความเคลื่อนไหวของสสสวีเดนนี้มาจากเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา กลุ่มเสรีไทยในสวีเดน ได้ประชุมผ่านซูมกับโอเลโทเรล เรื่องขอให้ช่วยจับตามองการละเมิดสิทธิผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในไทย และมีข้อกังวลในการใช้ความรุนแรงของตำรวจกับผู้ชุมนุมและให้ท้ายสนับสนุนกลุ่มคนเห็นต่างให้ทำร้ายผู้ชุมนุม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต่างชาติถามทำรุนแรงกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาและประชาชนได้อย่างไร พวกเขามาเรียกร้องโดยสงบ ปราศจากอาวุธ จิตใจทำด้วยอะไร ถึงเหี้ยมโหดยิ่งกว่าโจรชาติชั่วระยำ ต่างชาติเขายังห่วงเด็กๆของประเทศไทยเลย ส่วนไอ้แก่ๆที่อยู่ในประเทศไทยนั้นทำไม ถึงคิดจะทำร้ายเด็กๆของไทยกันเอง บรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว เขารอคำตอบจากคุณอยู่นะไอ้เลวเอ้ย น่าละอายนะ สสสว มีแต่ให้ปราบปรามขั้นเด็ดขาด โลกเข้าไปถึงไหนกันแล้ว มินเนี่ยนเนี่ย เกือบทุกประเทศ ในโลกเสรีไม่ใช้ความรุนแรงกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขารับรู้และเห็นเรื่องของเราได้ไงแปลกเนอะ คนกลุ่มหนึ่งในบ้านเรา เฉยมึน ตึง มีด่าด้วย คนรุ่นใหม่เขาคิดจะเป็นประชากรโลก แต่ผู้ปกครองบ้านเราคิดว่าโลกมันเสื่อม มีแต่ใต้บารมีเท่านั้นถึงปลอดภัย ศักดิ์สิทธิ์ชิบหาย จึงเป็นที่มาคำว่าชังชาติไงครับ ขนาดคนต่างชาติยังเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่คนไทยด้วยกันเองกลับเรียกร้องให้ใช้ความรุนแรงต่อนักเรียนนักศึกษาและประชาชน อยู่แต่ในกะลาโลกเขารู้กันหมดแล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะตอบว่าไม่มีอะไรรุนแรงรัฐบาลเอาอยู่ ขอบคุณที่ห่วงใยพวกเราแต่คนไทยบางกลุ่มกลับสมน้ำหน้าที่พวกเราฝ่ายไม่เอาเผด็จการทำร้ายด้วยกฎหมายและสารเคมีต่างๆในการสลายชุมนุม ที่สวีเดนเด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติรุ่นต่อไปมีกฎหมายคุ้มครอง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด มติชน และประชาไทย ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ